วิวโคตรดีฟรีเฟอร์ให้ครบ ส่วนกลางมีหมด แถมเรียนจบแล้วปล่อยเช่าต่อได้อีก คอนโด Private Luxury ที่ทำให้คุณได้ตื่นมาดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาในทุกวัน The clev riverline เจ้าพระยาพระนครเหนือ ติดถนนพิบูลสงคราม ในงบ 2 ล้านต้นๆ ที่ทำให้คุณได้ทั้งวิวที่สวย ส่วนกลางที่จัดเต็มกว่า 2,700 ตารางเมตร มีตั้งแต่ชั้น 1 7 27 30 33 และ 36 มีทั้งฟิตเนส ห้องโยคะสระว่ายน้ำ ห้องสปา และซาวน่า แถมมีห้องเกมและห้องดูหนังที่เลิศหรูและส่วนตัวสุดๆ ทำเลใกล้ทั้งโรงเรียนสตรีนนทบุรีแค่ 400 เมตร มอเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือแค่ 1.3 กิโลเมตร เกตเวย์บางซื่อ 3.7 กิโลเมตร แหล่งสถานที่สำคัญอื่นๆ อีกมากมาย การเดินทางเข้าออกเมืองก็สะดวก เพราะอยู่ติดถนนใหญ่ที่เชื่อมต่อกับพระราม 5 งามวงวาน เชื่อมต่อ 2 ทางด่วน ทางด่วนประจิมรัตยา ทางด่วนศรีรัตน์เพื่อเข้าเมือง และรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีวงสว่างด้วย ด้านความปลอดภัยก็อุ่นใจ จัดเต็ม 24 ชั่วโมงพ่อแม่ผู้ปกครองน้องๆนักศึกษา หายห่วงได้เลย เพราะในเรื่องระบบรักษาความปลอดภัย มีทั้งเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัย คีย์การ์ด ระบบ CCTV Digital Door Lock กล้องจากส่วนกลาง 24 ชั่วโมง และจอมอนิเตอร์ภายในห้องที่สามารถ control ทุกอย่างได้ด้วยแค่ปลายนิ้ว นอกจากนี้ยังมีบริการ shuttle service คอยรับส่งถึงทุกจุดหมาย ข้างนอกว่าจัดเต็มแล้ว ภายในห้องก็จัดเต็มไม่แพ้กัน เพราะนอกจากจะสวยแล้ว ยังกว้างถึง 29 ตารางเมตร มีประตูกั้นแยกห้องนอนเพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวทำให้สมาชิกที่อยู่ในโซน Living สามารถทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ ส่วนห้องครัวก็มีประตูปิดกั้นป้องกันกลิ่น มาพร้อมชุดเคาน์เตอร์ครัว built-in แบบจัดเต็ม ทำอาหารก็ได้ ทานอาหารก็สบาย ในห้องน้ำก็กั้นโซนเปียกโซนแห้ง สุขภัณฑ์ก็ครบครัน สัมผัสวิวหลักล้าน การเดินทางก็สะดวก บวกกับส่วนกลางที่โคตรใหญ่ ในราคาสบายกระเป๋า แถมซื้อเอาไว้ลงทุนก็ได้ ที่ The clev riverline เจ้าพระยาพระนครเหนือครับ